โอเคนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เลยนะผมก็ฝากมากดติดตาม channel กัดคุง TH ด้วยนะครับผมก็ channel นี้นะผมก็เป็น channel ที่ทำเกี่ยวกับ รับทำ spawn เซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ฝากมากดติดตาม channel เขากันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดยอด subscribe เขาถึง 1,000 นะครับผมก็จะ แจก spawn ฟรีด้วยนะครับผมเป็นการแบบสร้าง spawn ให้ฟรีนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ฝากมากดติดตามเขากันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ channel ของเขาไว้ทางใต้คำอธิบายเลยครับผม โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการมิสเตอร์ TGS เลยนะครับผมก็อยู่กับผมตานะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า ออนไลน์ครับ PE นะครับผมก็ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ เวอร์ชัน1.1.5 ถึง 1.1.7 นะครับผม โอเคนะครับ ก็ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้IP Server นะครับผมแล้วก็พอร์ตนะฮะไว้ทางใต้คำอธิบายเลยนะครับผมแล้วก็วิธีการสมัครวิธีการล็อกอินด้วยนะครับผมว่าต้องพิมพ์อย่างไรนะครับโอเคนะครับก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็จะเข้าได้ประมาณ 20 คนด้วยกันนะครับผมสมัคร ID ใหม่นะครับผมก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรากดแก้บั๊กก่อนนะครับอาจจะได้เซิร์ฟเวอร์จะได้ลื่นๆนะครับโอเคนะครับก็รูปร่าง spawn ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นกล่องสุ่มเซตเทพนะครับผมก็กดไปมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนะ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรเอ่ย อะไรกฎของเซิร์ฟเวอร์เหรอ ห้ามขอของอ๋อโอเคนะฮะ OPGM หรืออื่นๆอะไรก็ว่าไปนะครับ ห้ามโปรโมทเซิร์ฟเวอร์อื่นนะผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับห้ามบิน God หรือ GMC ในพื้นที่ต้องห้ามนะผมห้ามใช้ mod หรือโปรแกรมช่วยเล่นนะครับผมไม่ทุบทำลายสิ่งก่อสร้างของคนอื่นนะครับผม ให้ความร่วมมือกับแอดมินและ staff ในกิจกรรมต่างๆนะครับผม โอเคนะครับอันนี้เป็น รับ quest อ๋อนี่เป็นรับ quest นะครับผมก็ ให้นำจงไปปลูกนะครับผมแตงโมแล้วนำมาให้ผมนะครับผม64 ชิ้นนะครับผมรับเงินไปเลยนะครับผมเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะประมาณ 500,000 นะครับผมโอเคนะครับ แตงโม64 ชิ้นนะครับผมรับเงินไปเลย 500,000 นะครับถือว่า ใช้ได้นะครับผมถือว่าน่าทำนะสำหรับ quest อันนี้นะครับ หากกุญแจ หากุญแจมาเพื่อเปิดนะครับอ๋อเป็นนี่น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ ไอ้สุ่มกล่องเทพนะครับผมก็เดี๋ยวแป๊บนะผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะครับ top อันนี้เป็น top อันดับนะครับผม top death นะครับ top death top kill top money top level นะครับผมเป็นพวกอันดับ นะครับผมโอเคนะครับก็เราวิ่งไปทีละแถบก็แล้วกันนะครับ ปึ๊บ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 ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็น enchant นะครับผมนี่นะฮะ enchant นะใช้ประมาณ 10,000 นะครับผมอันนี้1 ล้านนะครับ อันนี้ 1,000 นะครับผมเป็นชับน่าจะเป็นตีแรงนะมั้งนะครับโอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นแจกเงินฟรีใช่ไหมนี่ครับอันนี้เป็นเงินฟรีนะครับผม นี่นะฮะจาก 1,500 ตอนนี้นะครับผมเป็น 3,000 แล้วนะครับ นี่นะฮะปึ๊บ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 เดี๋ยวเราเอาของไป enchant ให้ดูก็ได้นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราปั๊มตังไปก่อนครับเราเอาสัก 10,000 ก็แล้วกันนะครับกดไปสัก 10,000 นะฮะเราจะไป enchant ดาบเลเวล8กันดีกว่านะครับผมเรากดรัวไปเลยนะแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ปึ๊บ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  โอเคนะครับครบแล้วนะครับผม นี่นะฮะ โอเคนะครับก็ เราไปดูทางอื่นกันต่อนะครับเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนะ ตรงนู้นมันมีอะไรอะเดี๋ยวในน้ำตกอะแป๊บนะ เรามีความเป็นคนขี้สงสัยนะครับผม มันเข้าทางไหนวะเนี่ย <laughs> นะ มันมีทางเข้าวะ แป๊บนะหาก่อน อ๋อมันเข้าไม่ได้เหรอหรือยังไง หรือต้องขึ้นไปข้างบนเอ่ย แป๊บนะฮะ ปึ๊บ ดาบฟรีเหรอ อ๋อแล้วมันจะเอาออกไปนี่อ๋อนี่นะฮะ นี่นะฮะอ้าว ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ โอ้โหโดนหลอกนะฮะ โอเคนะครับก็ไปไม่ได้ละมั้งนะฮะ เนี่ยมันเข้าไปไม่ได้อะ ดาบฟรีดาบฟรีเหรอ มีทางเข้าไหมเอ่ยไม่น่าจะมีนะครับโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับ อึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนะขึ้นจากน้ำก่อนนะครับ เฮ้ยข้างบนคืออะไรอะ รับเงินฟรี 5,000 เนาะอ๋อเพียงแค่กระโดดขึ้นไปนะครับผมนี่ฮะนี่กระโดดขึ้นไปนะครับไปกดหุ่นก็จะได้เงินฟรี 5,000 เลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็ซึ่งผมกระโดดไม่เก่งนะครับผม โอเคปึ๊บ โอเคนะโดดแค่บล็อกเดียวยังไม่ขึ้นเลยนะครับผมอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็น อ๋อเป็นเซตนะครับผมเซตมังกรอะไรประมาณนี้เป็นเซตแรงนะครับผมจะขายอยู่ที่ประมาณ30วอลด้วยกันนะผมโอเคนะฮะติดต่อได้ที่ ID Line นี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ เฮ้ยมีมินิเกมด้วยนะครับผม อันนี้เป็นวาร์ปนะครับผมวาร์ปปึ๊บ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 นี่นะฮะกิจกรรมนะครับผมปึ๊บ มีอะไรไม่เอ่ยปึ๊บวาร์ปเข้ามานะฮะกดแก้บั๊กไปก่อนเลยนะครับ ปึ๊บนี่นะฮะเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย กิจกรรมอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนะ มีประตูมิติให้วาร์ปปึ๊บวาร์ปมา อ้าว all once คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนะ spawn กลับก่อนนะครับยังไม่เปิดนะครับ โอเคนะครับแล้วก็กด แก้บั๊กไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บนี่นะฮะเป็นวิธีการเล่นแบบไม่กระตุกอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็น สำหรับอันนี้ก็เป็นสร้างบ้านพื้นที่เรียบนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อันนี้เป็น shop ยศนะครับผมอันนี้ฟาร์มวัวนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมินิเกม SkyWars นะครับ PVP TNT Run นะครับไอ้สร้างบ้านนะครับผมเอาชีวิตรอดนะครับ Murder นะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูยศกันดีกว่านะครับ ปึ๊บโอเคนะครับ ตึ๊ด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 นะฮะ วิ่งขึ้นมานะครับผมก็ซ้ายมือเลยนะครับผมโอเคนะครับดูทางนี้ไปก็แล้วกันนะครับ แอดมินนะครับผมอยู่ที่100วอลนะครับ Owner นะครับผม101นะครับผมOP 90นะครับ VP 70นะครับ Super VP 80นะครับผมมา Super Iron นะครับ70นะครับ Super Golden นะครับผม80นะครับผมมาโอเคนะครับ Super Diamond นะครับผม90นะครับ Valentine Player นะครับผม ใช่ปะ Valentine ใช่ไหมโอเค50นะครับผมมา Valentine VIP นะครับผม60นะครับออนไลน์ VIP นะครับ70นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับยศนะครับผมมาโอเคนะครับไอ้เป็น MTR นะครับผมนะฮะคือ70นะครับผมVPF นะครับผม40นะครับ สงกรานต์ Master นะครับผม30นะครับสงกรานต์ Day นะครับผม20นะครับผม แอดมินทูบนะครับผมแอดมินทูบ50นะครับ Master Tube นะครับผม70นะครับ Super Tube นะครับผม40นะฮะ YouTube 60นะครับ Mini Tube นะฮะ50นะครับมาทูบนะ ออนไลน์ Super VP นะครับผม70นะครับออนไลน์ VP บวกนะครับ70นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับยศนะครับ <laughs> นะยศโคตรเยอะเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองเข้ามินิเกมกันดีกว่านะครับผมเป็นมินิเกมฆาตกรนะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ Murder Murder กดไป กดไป ปึ๊บ โอเคนะครับ เฮ้ย แก้บั๊กปึ๊บ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เก็บของคำเตือน เก็บของก่อนเล่นนะครับผมมา ไม่งั้นของจะหายนะครับผมมา โอเค Murder นะครับผม Murder 1นะครับผม โอเคนะฮะ โอเคนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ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  นี่นะฮะ อันนี้เป็น map Murder นะครับผม โอเค อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรเอ่ย นะฮะ มันเอาไว้ทำอะไร อ๋อ สำหรับ VIP นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็น map Murder นะครับผม นี่นะฮะ มิดเกมฆาตกรนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเลยนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยแบบผสมผสานนะครับผม เอาชีวิตรอดมิดเกม มีให้เล่นมากมายเลยนะครับผม โอเคนะครับ มี PVP ต่อสู้อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ ออนไลน์ครับ PE นะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะ เป็นเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชัน 1.1.5 ถึง 1.1.7 นะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับใครอยากเล่นนะครับ IP นะฮะ อยู่ทางใต้คำอธิบายแล้วก็พอร์ตด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจอยากติดต่อโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ทาง ลิงก์ Facebook ของผมทางใต้คลิปเลยนะครับผม โอเค วันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะ